ไม่ได้ตายหรอกไอ้แปะ
เฮ้ย เขาเป็นใคร
กูเอามันมาสอนรำไทยอยู่เดี๋ยวนี้ไง
เฮ้ยแต่ที่ลำไทยมันไม่ได้ทางลูกวะลูกกูมันต้องเต้นโคโยตี้เว้ย รายได้มันถึงจะรี เต้นโคโยตี้คงดูเป็นร้อย รายได้ติบเดืองเป็นล้างว่าจะมีบ้างอยู่ราคาเป็นสิบสิบล้านก็ไร
เวลามึงมีงานกูไปช่วยตลอดเวลากูมีงานมึงไม่ได้ไปแค่วันเดียวมึงไม่ไป
แอมอยู่ไหนอะ
แอฟริกา เรื่องของมึงเหอะ
พูด
มึงเป็นใครวะ จะโผล่มาไม่ขอประตูเลยฮะเสื้อก็ไม่ได้ใส่ให้เกียรติชาวบ้านหน่อยไหม นี่บ้านมึงเหรอฮะมึงเป็นใครใครสั่งให้มึงมาที่นี่ฮะ เด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนใช่ไหมมึงจะไปไหนก็ไป
ใครอ่ะ
ก็คนสวนนั่นแหละ มองอะไร สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านเขานักไม่รู้ไงว่าผู้หญิงเขายืนคุยกันอยู่ทำไมอะไรไอ้เหยินทำมายืนปันยื่นน่ะสอดรู้สอดเห็นปากดีนะจะเถียงอะไรจะพูดอะไรอะไรนักหนาพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนมองอะไรอย่าเอาคาราบาวจกตาเลยนี่ โอ้ย โอ้ย จ้าจีทำไมอ่ะ โอ้โห ไม่เคยเจอ